เด็กเพชรมือกันน่ะ เพชรแดงคนที่แต่เพชร พูดไหม พูดเขาก็มีปาก
ให้ค่อยได้เป็น
<laughs> เอามื้อนี้นะคือบ่พร้อม คือว่าตลกขึ้นก่อนหมู่
เวลาสั่งงานก็จะสั่งจอดจันหลาย
เอามันเฮามันอยู่น้ำกันเนี่ยมันก็ต้อง อีกนี่อย่างมันสิซ่าเกินเหตุอยู่เตียวก็ตามเนี่ย
ถ้าหมู่บ้านคุยานของหน้ามืดกับพ้องกันเช่นใจหนึ่งใจสองเขาไม่ได้ปากแพ้ได้ยัง
บ่
ค่อยเขา
บ่ผมย่างไปก็ย่อยบึงเนี่ยย่างไปก็เล่านั่นล่ะไปเข้าห้องน้ำมันได้ย่านกันเอง
ครับ คอยแต่งหน้าขาวมาเนาะคอยเปิดประตูมาพอใต้มาอุ้ยเฮียมาสั่นเนาะ เราก็เป็นดอกเพลงเก่า
โอ้ยอีสาน
สวัสดีพี่น้อง ชาว
<laughs> ให้มันได้เด้อ เอาเลยแม่
โอ้ย
โอ้ย
<laughs>
เหตุงานจากบ้านไกล สั่งสอนหลายใจลอยเหนื่อยบ่น้อยโอ้
โอ้ย
หนุ่มอีสาน คือพอ อ่อนลา มีแฟนก็ไกลก็อยู่ติดบ้าน เหตุนาก็บ่มีเงินต้องเดินทางหาเหตุงานจากหมองอีสานเหตุงานเรื่อยไป หอนมันหอนมันหอนหอนก็บ่ต้องบ่น บ่บ่นค่อยก็บ่บ่นคนจนบ่ไหวต้องไหว เบื่อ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  เบื่อพ่อแก่จ้า พ่อแก่ที่อยู่มากมายทำไมไม่จากค่อยไปให้เหตุงานดี โอ้อีสาน เขาเรียกคนงานกระจอกจังที่ มีแฟนก็ต้องจากกัน
<laughs>
เป็นว่า
เศร้า เศร้าเครื่องเพลงก็เป็นดิบัดนี้ ไอ้น้ำแม่ซีล่ะ <laughs> แล่นไปเสียแล้วบุ
อีซีมันตั้งท่าร้องอย่างดีเลยว่าหั่น
<laughs> มื้อนี้เพิ่นคือบ่ทันได้ขึ้นหน้าบุ3 ทุ่มแล้วแหม่ เราไปนั่งอยู่ไสบุค่ะ
ไปนั่งเบิ่งเมซีก่อน
ไปนำหามันกันนะ ฟ้ามานั่งอยู่ไก่หมู่คักแท้ <laughs> ป๊าดอยู่บักไก่
เอาคนมาแล้วเมีย เอา
แม่น
มีคนแล้วนะเวทีนะ
แม่นค่ะมีปูสาดไว้บ่ทันนั่งก็มี
เร็วๆเด้อตลกตะเล็ก
<laughs> เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว ใช่ล่ะ
ตลกตะเล็กเร็วๆเด้อตลกนั่น หูจักหน้าที่นะเด้อ
<laughs>
มีความรับผิดชอบบ่
โอ้เราอย่างนี้ว่า
เจ้าแต่ง
เอาจังแล้วว่ามาครับเนาะ
เจ้าคือแต่งหน้าที่สิไปป้อนบุญบังไฟเถอะ
กับว่ามาครับจังกันแล้วเลยเด้อล่ะกับว่ามาครับจังกันแล้ว
แต่ว่าท่าหมดเลยเป็นเพราะเป็นท่าของไหนเนาะ โอ้โหจริงเหรอ เมื่อกี้มีแม่เมื่อกี้มากินสักวัน
เอานั่นแม่เพลงเจ้าเด้อนั่นสาวาลีแล้วแม่จี
เปิดบ่เปิดคาราโอเกะหลอก
ได้ไงเพื่อนคือแบบก็ยังเขาจะไปอายคนเดียวถูก
จ้างหมอลำ200,000 กว่า
คือพอจะอยู่ห้องผมเลยล่ะ มีใคร
อ้าวมื้อนี้ทอดไก่เด้ ทอดไก่
จะมาถอดไก่
มีแต่เนี่ยล้วนๆเอา
ทอดแป้งบางสิ่ง
แป้งจังใดหนังไก่กรอบ
แป้งมันก็เป็นส่วนประกอบเนี่ยมัน
ปีกบนทับโป้มือนี่โอ้แป้งใต้ทับหัวนี่เนาะความเขากี้
นั่น เอาเจ้ากับพ่อเบิ่งดีๆเนาะ
นี่แม่ไข่ปลาหมึกแม่มันนี่อาหารทะเลนี่ไข่ปลาหมึก
ไปแม่ไปโอ้ย
ลองอีพี่ก็ได้ดอก
มันจะถือดนตรีป่ะล่ะ
บอด
มาเข้ามาไปลองดู
ๆ <laughs> ปาดเพิ่นบอกคือว่าเพิ่นสิได้ออกก่อนเนาะเพิ่นบ่แต่งหน้าเด้มื้อนี้
โอ้อีสาน
<laughs>
เขาเรียกคนงานอีสา
เขาเรียกว่าเดินมาตรวจงานค่ะเพราะว่า
นแก่นคอย
ลูกน้องมานั่งอยู่ไกลค่ะมื้อนี้
เหตุงานจากบ้านไกล นำท้องเมื่อล้างใจลอยเหนื่อยบ่น้อยโอ้
เขาเดินไปร้องไปก็ได้นะ
หนุ่มอีสาน
<laughs>
คือท้อ หลา มีแฟนก็ไกลบ่อยู่ติดบ้าน
ไอ้
เหตุงานก็บ่มีเงินต้องเดิน
ร้องที่ไหนก็ได้ค่ะ การเป็นพี่บอยร้องที่ไหนก็ได้
เหตุงานเรื่อยไป
ระวังน้ำค่ะ
หอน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  บ่บ่นไม่ก็บ่บ่นคนจนบ่มีต้องไว้
<laughs>
ทำไมไม่จากค่อยไป ให้เหตุงา ดี โอ้ อีสาน เขาเรียกคนงานกระจอกจังสี มีแฟนก็ต้องจากกันนานๆได้พบหน้าทีฮอดบางปีต้องรอสงกรานต์
คนมาแล้ว พี่น้องมาปูสานั่งทายอยู่หน้าห้านแล้วค่ะ
ฮอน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 ก็บ่ต้องบ่น บ่บ่นค่อยก็ บ่บ่นคนจนบ่ไหวต้องไหว เบื่อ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 ห้องแอร์ตายห้องแอร์มีอยู่มากมายทำไมไม่จากไป ไปเฮ็ดงานดี โอ้ อีสาน เขาเรียกคนงานกระจอกจังสี มีแฟนก็ต้องจากกันนานๆได้พบหน้าที ฮอดบางปีต้องรอ สงกรานต์
เสร็จแล้ว เป็นการ sound check ที่แบบ ทุลักทุเลมาก <laughs> นี่สวัสดีค่ะ <laughs> พร้อมทำการแสดงแล้วนะคะ sound check เรียบร้อยแล้วทำการแสดงกันเลย เดี๋ยววันนี้มีแฟนคลับมาหาพี่บอยด้วย
ครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเสียงจากเวทีทำการแสดงของลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ